ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอภิญญาจ้า
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มาแทนเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมจ๊ะ
อยากจะอยู่นานๆน่ะ
พรุ่งนี้มาสิพรุ่งนี้คุณพี่มีงานแถลงข่าว
ขออนุญาตได้ไหมคะ
อ
นี
ื
่
ม
อ้อนอ้อนอ้อน
แต่ว่าคุณปาจารีของฉันจะกลับมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ปัจจดีจะกลับมาแล้ว ไม่รู้จะมีของฝากหรือเปล่า ทักทายคุณผู้ชมก่อนค่ะห้าเช้าข่าวใหญ่
ใหญ่
ใหญ่พอไหมอะแรงตกไปไหมอะ
เดี๋ยวเวลาใหญ่ไม่ต้องไม่ต้องเอ็กขนาดนั้นก็ได้
ฮะ อ๋อเหรอรู้สึกว่าเหมือนจะต้อง
เออ ดูเป็นแบบว่าชัดชัดชัดมากเลย
<laughs> เมื่อต้องใส่เต็มเออใส่เต็ม
นะเอาวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วก็บรรยากาศก็มาปลายเดือนแล้วจันทร์ที่ยี่สิบห้า
จ้ะ
สิงหาคมก็เจอเราสองคนสดๆตอนนี้นะฮะ
จ้ะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะต้องเริ่มด้วยเรื่องใหญ่สะเทือนเรือนลั่นอย่างนี้เลย
อ่ะ ใช่นะฮะก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะฮะที่มีศูนย์กลางนะฮะโหอยู่ทางตอนเหนือแถบเบย์แอเรียที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะถึง
อืม
หกจุดศูนย์ ริกเตอร์นะฮะในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ประมาณสักตีสามครึ่งนะฮะตรงกับบ้านเราก็
ค่ะ
สิบเจ็ดสามสิบ ก็คือ ห้าโมงเย็นสามสิบ นาทีนะฮะก็ปรากฏว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาม คนนะฮะแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บอย่างน้อยแปดสิบเจ็ด คนด้วยกันนะฮะโอ้
อืมเขาบอกว่านี่ใหญ่ไหวแบบรุนแรงมากนะคะในรอบ ยี่สิบห้า
Residents running from their homes.
ปีเลยนะคะแผ่นดิน ไหวครั้งนี้เนี่ยดูสิทำให้เกิดทั้งเพลิงไหม้หก
One hospital says it has treated more than seventy patients
จุดนะ คะ
wounded from the quake.
รถบ้านเคลื่อนที่เนี่ยตรงนั้นเนี่ย
A spokeswoman for the hospital saying most of these injuries were minor.
จอดอยู่นะคะก็เลยถูกทำลาย ราบไปเลยสี่คันรวดแล้วก็อีก สองคันก็เสียหายด้วยเหมือน
As of now, the California Highway Patrol says there has been no damage to major bridges in the Bay Area,
กัน แล้วก็ มีเพลิงไหม้หลายแห่งนะคะท่อน้ำประปา ทั้งหลายก็ เรียก ว่าเสียหายอ่ะ
ค่ะ
but there has been some destruction to roads in the Napa and Sonoma area.
ก็เลยยุ่งยากมากเลยนะคะสำหรับการเข้าไปดับ ไฟเพราะว่าท่อประปาแตกนั่นเอง
ใช่ทีนี้เขาก็ไปดูนะฮะว่าคนที่ได้
The earthquake
รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนไข้ที่เข้ารับการรักษาตัวก็จะมีอาการบาดเจ็บจากของมีคมถูกบาดนะฮะหรือว่าการถูกชนหรือกระแทกแล้วก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวมากมายนะฮะบางคนก็มีการแตกร้าวที่กระดูกนะฮะบริเวณสะโพกแล้วก็มีอาการโรคหัวใจก็คือตกใจมากๆ
did cause at least six serious fires, including major damage.
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งทีนี้เขาก็บอกว่าไปดูว่าการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะเขาก็บอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับอเมริกันแคนยอนซึ่งห่างจากซานฟรานซิสโกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรหรือว่า สี่สิบ ไมล์นะฮะแล้วก็ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวในครั้งนี้ถือว่าอยู่ตื้นมากก็คือลึกจากพื้นดินไปเนี่ยประมาณ เจ็ด ไมล์หรือ สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยกันนะฮะแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วแน่นอนที่สุด After Shock ก็ตามมาเป็นระลอกระลอกเลยทีเดียวเชียว
อืม ค่ะจริงๆแล้วทั่วโลกของเราเนี่ยมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทุกวันนะคะเป็นร้อยๆครั้งเลยแต่ถ้าเผื่อมันไปเกิดขึ้นในบริเวณที่มีชุมชนอยู่เนี่ย
อืม
ก็จะสร้างความเสียหายได้มากนะคะครั้งนี้ก็เหมือนกันไปเกิดในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นนะคะก็เลยรู้สึกได้กันอย่างทั่วถึงแล้วก็รู้สึกว่ารุนแรงมากที่สุดในแถบนี้เลยทีเดียวเพราะว่ามันลึกลงไปจากพื้นดินแค่หกไมล์เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเว็บไซต์มีทั้ง Twitter Facebook อะไรต่างๆที่รายงานความเสียหายกันเข้ามาตลอดเวลา
ฮะ คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่มันอยู่ในชุมชนไงเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ในชุมชนเนี่ยไอ้ข้างล่างไม่จะเป็นพวกท่อแก๊สเป็นพวกท่อน้ำประปา
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันเกิดจากการสั่นสะเทือนปุ๊บก็เอาละท่อแก๊สแก๊สรั่วขึ้นมาข้างบนอย่างนี้มันก็เกิดเป็นประกายไฟได้แล้วก็ท่อน้ำประปานี่ก็แตกกันแบบว่าเหมือนน้ำทะลักอ่ะ
อ่า อืม ขนาดเหมือนอย่างที่เชียงรายเนี่ย after shock ตอนนี้ก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างล่าสุดก็ยังเกิดขึ้นนะคะประมาณ
เออ อืม
สี่จุดแปดล่าสุดที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังถือว่า
ฮะ
after shock ยังคงเกิดขึ้นอยู่ไม่ใช่แค่แค่ในที่เชียงรายประเทศไทยเราแต่ว่าที่อื่นๆเนี่ยตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่อยครั้งมากก็ต้องมีการเตรียมรับมือภัยพิบัติให้ดี
อืม คือถามว่ารุนแรงไหมมันก็รุนแรงแหละนะฮะจริงๆถ้าเทียบกับแผ่นดินไหวที่หนักๆเนี่ยมันก็มันก็ยังน้อยนะพี่ว่าแต่บังเอิญบังเอิญมันเกิดในเหตุ
อืม อ่า พื้นที่ชุมชน
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าความเสียหายมันก็เกิดขึ้นมากตามมานะฮะ
อืม ค่ะ
อ่ะมาที่เรื่องของการจับยาบ้าดีกว่าฮะ
ก็เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือว่าเมื่อมีเหนาเป็นซะเองคือตำรวจที่ทำหน้าที่ในการปราบปรามยาบ้าเนี่ยเป็นผู้ค้าซะเองมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะแต่ว่าก็ทำให้ได้ขยายผลแล้วก็จับกุมมาได้อีกหลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะอย่างเจ้าล่าสุดที่จับมาได้เนี่ยถือว่าเป็นล็อตใหญ่มากนะคะในพื้นที่ภาคกลางล้านกว่าเม็ดใจแม่ม
อืม โอ้โหตาย
หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นหกพันเม็ด ใกล้กรุงเทพมาก
อืม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวังน้อยนี่เองนะคะจับได้ที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะคะริมถนนวิภาวดีเนี่ยแหละไปจับนายสุนทรสว่างเพ็งนายสุชิตหนูดำมาได้นะคะเป็นผู้ต้องหาในเครือข่ายค้ายาบ้าเนี่ยแหละได้พร้อมรถเก๋งได้พร้อมอาวุธปืนกระสุนปืนโทรศัพท์มือถือนะคะกำลังจะรอรับ
ฮะ อืม อืม
ยาบ้ากันอยู่จับได้เนี่ยเพราะว่าไปสืบทราบมาจากก่อนหน้านี้เป็นการขยายผลมาจากเมื่อวันที่สิบก่อนหน้านี้เนี่ยไปจับมาได้นะคะเป็นคนร้ายสองคนที่ไปขนยาบ้านะคะจากสปป.ลาวมาค้ามาค้ากันแล้วก็มาส่งยากันที่หน้าโรงเรียนโคกก่องวิทยาที่บึงกาฬ
ฮะ อืม
ปรากฏว่าพอจับได้ตรงนี้ก็มีการขยายผลออกมาแล้วก็มาตามจับเจ้าล้านหกเนี่ยได้อีกนะคะแล้วถ้าเผื่อไปดูตัวยาบ้าเนี่ยก็มีความสอดคล้องกันกับผู้พันตำรวจโทชำนาญพุ่มไพจิตรรองผู้กำกับการสภ.ชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ฮะ อืมเขาบอกว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ก็มีการจับกุมมาแล้วนะฮะแล้วก็ได้ไปประมาณแปดแสนเม็ดนะฮะก็สืบกันไปสืบกันมาก็น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะฮะที่รับมาจากโรงงานเดียวกันนะฮะแล้วก็มีคนกลางเนี่ยเป็นคนกระจายยาเสพติดตามคำสั่งซื้อแล้วก็ลักลอบขนเข้าประเทศไทยผ่านทางชายแดนภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยเหมือนกันนะฮะทีนี้ก็อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปว่าในคดีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่เห็นบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวเหมยเนี่ยเป็นตัวการใหญ่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ คือเป็นภรรยาของรองผู้กำกับการท่านนี้นะคะเหมยศรีนทีธันดรเนี่ยนะคะก็ขยายผลไปออกหมายจับได้อีกสองคนผู้ร่วมขบวนการกำลังจะออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็กำลังจะตามได้อีกสี่คือตอนนี้เนี่ยเป็นขบวนการใหญ่นะคะ
ใช่ อืม คือเหมยเนี่ยมาเปลี่ยนชื่อมาทำเรื่องเปลี่ยนชื่อแบบผิดกฎหมายคือชื่อเดิมเนี่ยเป็นชื่อพม่านะฮะแต่ว่ามีการปลอมแปลงเอกสารที่บัตรประชาชนรู้สึกว่าไปปลอมแปลงกันที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็จ้างทำเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนอะไรเงี้ยห้าหมื่นบาทนะฮะแล้วเขาบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยจริงๆแล้วเหมยเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประเทศอเมริกานานกว่าสิบปีแล้วไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยใช่นั่นคือตัวจริง
อืม อันนั้นตัวจริงอ่าแต่ว่าอันนี้ไปสวมมา
ใช่ไปสวมมา
ว่ากันง่ายๆว่ากันซื่อๆเลยก็คือว่าล็อตนี้เนี่ยที่มีสัญลักษณ์ยาบ้า เก้าเก้าเก้า พี เอ ไอ ดี เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผลิตออกมาจากโรงงานเดียวกันเนี่ยล็อตนี้ห้าล้านเม็ดตอนนี้เนี่ยมีจับไปได้แล้วสองล้านเม็ดแปลว่าอีกสามล้านไปไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่วิ่งไล่กวดกันอยู่ว่าจะต้องตามมาให้หมดเพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าเข้ามายังกรุงเทพมหานครหรือว่าไปในพื้นที่อื่นๆก็ตามมันก็อันตรายกับเยาวชนนะคะ
อืม ใช่นี่ถือว่าเยอะมากนะฮะเยอะจริงๆนะฮะคืออยู่กับข่าวมาตลอดส่วนใหญ่เนี่ยแสนเม็ดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนี่มาเป็นล้านเม็ดก็แปลว่าทำกันเป็นกระบวนการใหญ่ละ
อืม อ่า เป็นล้านเลย แล้วไปพักยาอยู่ใกล้กรุงอย่างอยุธยาด้วยนะคะ
ใช่ นะฮะอ่ะ
มากันที่เรื่องนี้
เออจริงๆมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
โอ้มันไม่นึกเลยว่าจะได้อ่านข่าวแบบนี้
คือผู้ปกครองเนี่ยนะฮะพาเด็กเนี่ยไปสวนเนี่ยไปเดินเล่นไปดูสวนน้ำไปดูตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะปรากฏว่านั่นแหละ
อ่า ไปเที่ยวห้าง
ไปเที่ยวคืออีท่าไหนก็ไม่รู้น้องอ่ะก็ด้วยความที่เห็น
สาธิตไหมเหตุการณ์จำลองไหม
คือ เอาเอานิ้วมาอย่า
ก็ไม่ใช่
เอานิ้ว <laughs> ไปเกาะตู้ปลา
ผู้ปกครองผู้ปกครองเขาอุ้มลูกไงแล้วก็ให้ดูปลาดูปลาพออุ้มเสร็จเด็กก็แย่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 ลงไปอีก้เยะ
เด็กน่ะ โอ คือคือแม่เนี่ยนะฮะพาลูกไปเที่ยวที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะฮะน้องก็อายุสองขวบนะฮะก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะฮะแล้วก็ในตู้ปลาเนี่ยนะฮะก็จะมีปลาอยู่หลากหลายชนิดที่เขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อโชว์
อืม อ่ะ
นะก็จะมีปลาฉลามครีบดำนะฮะปลาฉลามเสือดาวปลากระเบนจุดฟ้าปลา yellow tang นะฮะปลาสลัดหินฮะปลาสลัดหินม้าลายปลาทูทองแล้วก็ปลากระพงแดงนี้ในบ่อปลาเนี่ยเขาก็ติดป้ายเอาไว้แล้วว่าให้ดูแต่ตาเออ
ว่า มืออย่าต้อง
เออ
ของจะกัด
มือ คือคือมือต้องข้างนอกเนี่ยมันก็เข้าใจได้อยู่ไปเคาะไปอะไรเขาซึ่งเขาห้ามอยู่แล้วแต่นี่น้องก็คงไม่รู้ไงก็เอานิ้วไปแหย่ลงไปก็ปรากฏว่าพอน้องแหย่ลงไปเสร็จปุ๊บปลามันก็งาบน้องดูอาการ
ยายแย่ลงไปเออ น้องยังเด็กมากใช่ อุ้ย มือเด็กน้อยเป็นแผล
แล้วรู้ไหมปลาอะไรที่กัดลงไปเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นปลาคือหลายคนนะเข้าใจว่าเป็นปลาฉลามนะแต่เขาบอกว่าคาดว่าน่าจะมาจากปลาทูทองนะฮะมากกว่าปลาฉลามที่เป็นตัวกัดเนี่ยนะฮะ
โอ้ย อืม มันไม่ใช่ปลาฉลามหรอกเพราะว่าปลาฉลามมันอยู่ข้างล่างมันจะไม่ฮุบกินเหยื่อบนผิวน้ำ
ไม่แต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปในโลกโซเชียลไงว่าปลาทูทองอะไรอย่างนี้จะโดนกัดมันก็ต้องเป็นปลาฉลามไหมที่กัดได้เวอะขนาดนี้นะแผลที่เห็นนี่เป็นแผลที่เราจะเห็นว่าเป็นแผลที่มีผิวผิวหนังมือเนี่ยมันลอกออกนะฮะ
อ๋อ เขาเปิดอย่างนี้เลย
ใช่แล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยก็ฉีกขาดนะเห็นแค่นั้นนะรู้ไหมเย็บกี่เข็ม
เท่าไหร่
ยี่สิบเข็ม
คุณพระเหล็กน้อยต้องโดนวางยาเลยนะเนี่ยโอ้ยไม่งั้นจะร้องจ้าเลยนะเนี่ย
โอ้แต่เด็กก็ไม่รู้ไงแสดงว่าแสดงว่าไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันเป็นตัวก้านเออใช่
มันเตี้ยไปเหรออ๋อนี่ไงแค่ระดับหัวเด็กเอง นะคะ
แต่เด็กก็ไม่รู้หรอกบางทีอ่านคำว่าห้ามมาเด็กก็ไม่เข้าใจหรอก
ผู้ปกครองอ่ะต้องระวังก้มไปดูใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ยดูได้อย่างเงี้ยดูได้เราก็ชอบพาเด็กๆที่บ้านไปดูแต่ว่าอย่าไปเคาะไปแกล้งปลาให้มันโมโหตอนนี้เขาก็เลยทำแผงอะคริลิกนะคะมากั้นไว้นะคะรอบๆปากบ่อตรงนี้นะคะจะได้ไม่ต้องยื่นแต่ว่าแปดสิบเซนมันค่อนข้างเตี้ยไปอ่ะจริงๆอาจจะต้องสูงหรือไม่ก็ปิดด้านบนหรืออย่างไรนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีเผลอเด็กปีนแล้วตกลงไปอาจจะอันตรายกว่านี้อีกสิใช่ไหม
ใช่ อืม ฮะ อืมอืมแต่มันเตี้ยจริงๆนะดูดิ แต่จะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะว่าปลามันอันตรายเพราะคนที่เอามาเขาก็ต้องบอกแล้วไง
เขาห้ามแล้วอ่ะ อืม
นะเห็นบอกว่าทางเซ็นทรัลพัฒนาก็
นี่ไง
รับผิดชอบในเรื่องนี้แล้วก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษนะฮะแล้วก็จะดูแลเรื่องของการจ่ายเงินให้หรือการรักษาพยาบาลก็ให้กับเคสนี้ด้วยฮะ
ค่ะก็บอกแล้วว่าจะขอจำลองเหตุการณ์ไม่ได้ให้เป็นปลาแต่ให้อุ้มไงก็จะได้เป็นเด็กน้อยลองแหย
อืม อ๋อถ้าอุ้มเนี่ยไม่เอาต้องแย่ละพี่อุ้มเนี่ยพี่โยนไปในบ่อ <laughs> ถ้ารุ่นนี้น่าจะเป็นอาหารปลาที่ดีมากพี่ว่าปลาคงชอบทีเดียว
ทำร้ายร่างกาย เชิญฮุบค่ะ ตลอดเวลา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะฟ้องศูนย์ดำรงธรรมเป็นชาวสวนยาง
นะอ้าวช่วงหน้าเรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของยางใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยางพารา
อืม
เล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของเอ่อมีราคาตกต่ำทั้งเรื่องของยางพาราทั้งผลไม้พืชผลทางการเกษตรทั้งหลายแต่ว่ายางพาราเนี่ยหนักเพราะว่า
อืม คือเขาเขาเขาเรียกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังกันมานานนะ
ก็คือเมื่อตอนปีเทียบเทียบในช่วงสิงหาคมเลยนะย้อนไปเมื่อประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นน่ะราคายางอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมตอนนี้อ่ะประมาณห้าสิบเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม ใช่คือทุน
สี่สิบเจ็ดห้าสิบ
คือทุนน่ะยังไม่คุ้มเลยคือแล้วถามว่าชาวสวนเขาก็พูดนะเขาก็บอกแล้วเขาจะทำไปทำไมในเมื่อถ้าทำแล้วไม่คุ้มตอนนี้นะคนที่มีพื้นที่สวนอะไรเนี่ยก็ขายทิ้งกันไปหมดเลยนะ
โอ้ อืม ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าขายทิ้งไปปุ๊บก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องทำอาชีพอื่นๆใดๆมันก็ต้องรออีกนั่นแปลว่ารายได้มันไม่เกิดปัญหามันเกิดแทนไง
อืม ใช่ ตอนนี้นะร้านรถมือสองร้านทองร้านอะไรเหงาเลยเพราะว่าไม่มีรายได้จะไปจับจะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันดีกว่านะคะคุยกันทางโทรศัพท์กับคุณบุญส่งนับทองนะคะนายนายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะคะ
ใช่ ครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมากับห้าเช้าข่าวใหญ่ครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ ห้า คู่ที่จะไป
กาลาปากอส พวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก กาลาปากอส
จะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น ห้า เรื่องจาก ห้า ทีมที่ได้ไป